สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีจ้าแมรี่จ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ นี่ของแถมด้วยค่ะ
<laughs> อันนี้ก็ตื่นมาแต่ตีสามก็ได้จ้ะนี่มาช่วย
ผมก็ไม่มีน้ำยา
เจคาร่าเขาแพ็คอาหารนะจะเป็นขนมจีนแล้วก็ข้าวต้มนะจ๊ะนี่ที่ว่าพี่โยไทยให้ดูเมื่อคืนนี่นะจ๊ะนี่ก็พากันตื่นมาแต่เช้าเลยจ้ะนี่จ้ะใช่ก็จัดไปเป็นชุดแล้วนะจ๊ะนี่
มาเด้อจ้านี่มาเอาบุญกันเด้อจ้าทุกคนทุกคนเด้อ
นี่พี่โยก็ช่วยมัดช่วยใส่ด้วยจ้ะนี่ขนมจีนนี่นี่ผลนานานั่นน้องเจคาร่าด้วยจ้ะนู้ <laughs> น่าอยู่เนี่ยแล้วก็จะภาพใหญ่ด้วยจ้ะนั่นจ้ะเมื่อคืนพี่โยก็นอนอยู่เฝ้านี่แหละจ้ะ
อยากจะตก
<laughs> ใครนอนเฝ้าข้าวต้มนะจ๊ะเมื่อคืนนี่
ยาข้าวต้มเสีย
จ้ะ
เลยให้นอนเฝ้า
เดี๋ยวพี่โยจะไปช่วยแม่ช่วยน้องแนนใส่นะจ๊ะมาจ้ามาเอาบุญกับพี่โยกับแมรี่นะจ๊ะนี่โอ้ยเสียงโอดโอย
มาตั้งโกมึงนอกเด้อโกโก
ทั้งนี้ก็โกอยู่จ้า
หยิบมาไว้นั่น
ยกได้ไหมไปทางไหนอันนี้เขามีกับข้าวอย่างอื่นไหม่นาง
มีจ้ามี
นี่จ้านี่ไม่ต้อง
มีเป็น
ต้มต้ม
หมักไงคือคือใส่ไว้เหมือนกัน
เออ
อันนี้คือสองอย่างค่ะ
อันนี้ยังได้สองอย่างเลยจ้านี่เดี๋ยวก็จะมีกับข้าวอย่างอื่นอีกนะจ๊ะนี่
ข้าวข้าวปุ้น ค่ะร้อยหนึ่งคาเฟ่ค่ะจะมีจะมีข้าวต้มเออมีข้าวปุ้นกับมีต้ม
จะได้นับง่ายๆว่าเราได้กี่ชุดแล้ว
มีต้มเนื้อ กับมีก้อยเนื้อจ้า
ถุงใบถุงถุงห่อนึงมันจะมีร้อยใบบ่ละนี่ไม่ถึงเนาะ
จ้าจ้า
ไม่ถึงให้มันจีนั่นนะ
ไม่ถึงเหรอ มันมัน
แน่น
กินมาหนู
ใบใหญ่ขึ้นมามันก็จะไม่ถึงมันว่าร้อยใบไหมหรือว่าอันนั้นน่ะนาง
มาเลยจ้ามาช่วยพี่โยเพ็ก
มันเจ็ดละร้อยบ่เพราะมันมีน้ำหนัก
อันนี้ก็สำหรับไปแจกเวลาคนมาทำบุญอะไรนี่นะจ๊ะนี่มาร่วมบุญนะจ๊ะ
ที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ หรือมันเอาน้ำหนัก บอกมันต้องเอาร้อยใบแหละนะเพราะว่ามัน
ร้านแกมการ์ตูนละจ้ะแต่ว่าจักไปอยู่ตรงไหนนะจ๊ะนี่
ถ้าเอาเป็นใส่ ใส่หกคูณสิบเอ็ดมันก็มัดเอาเท่านี้อันนี้
ตื่นแต่เช้าเหมือนกัน
เจอเพื่อนไม่เลย
มันก็มัดเท่านี้อันนี้มันก็มัดเท่านี้
หกได้เลย ไปนอนต่อเลยนี่ไปนอนโต
แต่ว่า ถุงหนาน่ะมันเอาน้ำหนักถุงรุ่นหนาน่ะแต่อันนี้มันเอาร้อยใบ
อืม
น่ะเลี้ยงคลิปที่เขานับแถวก็ได้
ตอนตื่นมาฉันไปเหยียบตีนแม่เลย แม่เหยียบหนูนอนหนูก็ตื่น เอาถุงมา
อืม
อย่าง
รถอะ
แม่นี่กระเป๋ามัน
คุณไม่น่าจะ
อะไรอีกหนึ่ง
ไม่มีอะไรต่อเลย
นี่ไม่ถึง
ตกข้างหลังมามันใหญ่นะ
อืม
แม่ลุกกันมา
รถเข็น มันเคยขึ้นมาให้มันมีประตู
ไปซื้อ
นี่เด้นี่
ใช้ถุงแบบนี้มา
ซื้อถุง
ถุงอ่ะถุงเอาถุงถุง
ไม่ถึง
ถุงมืออ่ะแล้วนอนอ่ะ
เอาถุง เอาถุงไอ้นั่นไปเปลี่ยนพร้อม
เนี่ย
เอาถุงไอ้มัน ก็ซื้อถุงมันซื้อถุงไอ้ เออมันให้หาคนเก่ามาน่ะ ดีเด้อก็เลยนั่งหาดีก็เลยไปเปลี่ยนให้เก็บ
อยู่นี่ก็หนาวหนาวด้วยจ้ะนี่
โอ้ที่มันจะเกี่ยว
โอ้
อืม
แต่ว่าเย็นเย็นพอดีในนอนอยู่น่ะไม่หนาว
ทั้งข้างในก็ไม่หนาวเลยเนาะ
เออนี่น่ะ
คนนอนนอกอยู่เลยจ้ะ
ลมสูบลมตรงไหน
อาบน้ำเนี่ยว่าหนาวเลยเปียกคุยอยู่อยู่
จัก นอนมาที่นี่จะยังไงเหมือนฝันเห็นพ่อเฉย
ก็นั่นต้นกล้าบอกจะนอนศาลานอนก็ตีบอกนอนเปล่าลม
อ้าวเหรอ
แสดงว่าพ่อมาแล้วนี่
เออเออเออ
ฝันเฉยเห็นเฉยๆน่ะ
มามาเยอะแยะเลยเนี่ยเออมารอรับเอาเลยเอามาตรงนี้ให้หน่อย
อืม เออเราเห็นมึงเจ้ามาแล้วก็ดีใจ
เออ
ก็มาต้อนรับเลยเนาะ เรา take care
อ้าว
ว่าตกในฝันก็โตใจแบบอ่ะพ่อมาไงเนาะวะ
take care
เหมือนแกมามองแล้วมาคุยอะไร
ตอน ตอน ตอนเช้ามันปะเพราะว่าตอน
ถ้าฝันตอนเช้าเนี่ย
ประมาณที่ว่าคนมันมาตีสาม
เป็นจริง
ก็เลย
แต่เขาพลิก
เลยส่วนมาก
พลิกไปนอนอีกข้างหนึ่ง
แต่พ่อนั้นก็เลยสะดุ้งตื่นเลย
เพราะว่าเขาฝันเนาะ
แจ้ง
เขาฝัน
ตอนตีสามเนี่ยแหละ
แนมเลยว่า
เออ
พ่อนั้นก็สะดุ้งตื่นเลยเลย
ไปขึ้นมาฝัน ก็บอกไปนอนนี่
อันนี้คนอย่างนี้เด็กยังไม่เสียมันก็ตื่นหัว
นอนแบบ
แต่ยังมาคืนนี้เรา
เป็นตา
มา โยกมาช่วยคนละไม้คนละมือเลยนะจ๊ะนี่
คืนนี้เรานับเองเลย ก็เลยว่าไปซื้อถุงถุงใส่นั่นมันจะ
ลมแรงแรงเนี่ยมันดีแต่เนี่ยดีนี่ทุกคนเองก็นอนไม่ค่อยรับแหละ
เดียว ถุงเขาก็อยู่แล้วก่อนมันแต่ อะรับเลยมันหนูอยู่กับที่มันน้ำหนูน้ำสั่นนอนเลยรับเลยแม่นอนเอาเมื่อที่จะลุกแต่ใส่มา
แม่ยกถุงให้หนูครับ
อืม
พี่นากับพี่ย่าใช่ไหมพี่ย่าพี่นา
ที่น่า
พี่นาพาแม่ไปกินเจ ถ่ายยังไม่หายถ่ายยังไม่
ถ้ายังเดินคล่องนี่
ถ่าย ถ่ายยังเดินคล่อง
แล้วทีเดี๋ยวทีให้ ลูกเจี๊ยบบอกว่าให้หามขึ้นรถมาเลยแต่ทำมาไม่ได้ เดินไม่ได้ให้หามขึ้นรถมาโอ้เดินไม่ได้
ทำงานอยู่จ้า
จ้า
กำลังกำลัง เอเก็บข้าวต้มใส่ถุงอยู่จ้า
โอ้วัดดีแต่จิ้วคุยรถมาปืน
ผู้หญิงอย่างเราต้องนั่งทำข้าวต้มจ้า
แม่แม่หยิบ รับอะไร แม่จ้ะ
ถ้าผู้ชายอย่างเธอต้องกางโต๊ะ
ผู้หญิงอ่อนแอต้องอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
เออ ผู้หญิงก็อยู่ฝั่งนี้นะจ๊ะ
อืม อันนี้ร้อยหนึ่ง
ถุงหนึ่งมันบ่หอดลอยดอก
บ่บ่ฮอดดอกเพราะว่ามันหนัก
มัน
เขาแบบมันเขาสั่งกิโลน่ะมันเขาสั่งกิโลอ่ะ
มันสั่ง มันสั่งกิโลเด้ บ่ถึงดอก
หอดหาสิบใบ
ถ้าหาที่ก็สิถึงเนาะ
ประมาณห้าสิบใบบ่นั่งคือประมาณห้าสิบเลย
หาสิบถึงบ่ถึงประมาณสองกิโล มันเบิดแค่นี้ค่ะ
ตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยจ้ะเดี๋ยวไปใส่แกงใส่ต้มเนื้อด้วยจ้ะนี่
มีก้อยก็ต้มเนื้อ
บุกนี่โอ้น้ำยาเนี่ย
เป็นยาอยู่
โอ้ กำลังเฮ็ด แต่ว่าสิเฮ็ดเพิ่มอีกอยู่เด้ เฮ็ดอยู่ดิอันนี้มัน
แต่ว่ามันก็บ่แม่นเขาถูกถึงโต ข้าวต้มอร่อยมากเด้อจานนี้เด้อ
นี่ข้าวต้มหัวงอกอะ
แมรี่ก็มานั่งใส่แต่เช้าด้วยจ้ะนี่
ต้มหัวงอกแล้วก็ต้มผัดจ้า แต่หัวบ่งอกไม่ได้กินได้จ้าเด้อ
แม่เออ ค่ะ
อีหัวไม่ได้งอกว่าได้รับประทานของคนเลย เนี่ยเอาถุงใส่ขยะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ถุงใส่ขยะ
จ้ะ
ถุงใช้ได้
ก็จัดเป็นชุดเลยนะจ๊ะนี่ เป็นชุดเราทำเป็น เอ่ออันนี้ก็แถวละร้อยนะจ๊ะนี่ จ้ะ นี่ข้าวต้มก็ยังเหลืออยู่จ้ะใส่ยังไม่หมดนะจ๊ะเดี๋ยวก็ขนมจีนก็ยังเหลืออยู่จ้ะรอทำน้ำยาเพิ่มอีกนะจ๊ะนี่
หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปด อันนี้ไม่ถึงร้อย ได้แปดสิบเจ็ด
ได้กี่ชุดนะจ๊ะนี่
ได้ร้อยแปดสิบเจ็ดค่ะ
ได้ร้อยแปดสิบเจ็ดชุดนะจ๊ะ
ยังยังไม่พอ
แต่ก็ยังไม่หมดนะจ๊ะก็ยังเหลือทำน้ำยาแล้วก็ข้าวต้มก็ยังเหลืออยู่นะจ๊ะนี่
อันนี้หนึ่งร้อย
เมลี่ก็สวยแต่เช้าเลยจ้ะมาในมาในตรีมสีชมพูเลยจ้ะวันนี้
ได้หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดชุด
พี่โยก็นอนอยู่ตรงนี้เลยจ้ะเมื่อคืนนี้ ลมก็พัดตึงเลยจ้ะ
เดี๋ยววันนี้ก็ลมพัดตึงตอนเช้า
เอาน้ำยามาใส่อันนี้พอดีได้ครบเลยนางสองร้อยเลย
จ้ะ
ที่เหลือนี่
ได้สองร้อยชุด
แปดสิบเจ็ดเหลืออีกแค่ยี่แปดสิบเจ็ดเหลืออีกแค่สิบกว่าชุด
ก็ทำเป็นชุดดาแล้วก็สำหรับไว้นั่งโต๊ะดานะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่ยังไม่เสร็จนะจ๊ะยังยังเหลือก้อยเนื้อต้มเนื้อด้วยจ้ะที่จะเอามาใส่ รวมกันนะจ๊ะ เอ๊ะแมรี่วันนี้เดินของนะจ๊ะนี่
เดินของสงสัยจะได้เอาบุญ
สงสัยจะไม่ปวดนะจ๊ะนี่ <laughs>
ขนาดกินแกงหน่อไม้ไปตั้งหลายเดี๋ยวเมื่อวานนี่นะจ๊ะกินหน่อไม้กินหลายวันก็จะปวดใหญ่วันนี้ก็ไม่ปวดจ้ะ สงสัยจะได้บุญเยอะ
มีถุงขยะด้วย
ไม่ใช่ซอยหางขยะ
นะ อันนี้ใช่ขยะ
อันนั้นยังข้าวปุ้นบ่นะ
จ้ะมันยังขาดน้ำยาอยู่จ้ะ
โอ้นี่ลมลมแรงเลยจ้ะนี่
อันนี้เจ้าภาพใหญ่ค่ะ กรุณาหันมาทางเจ้าภาพใหญ่ด้วยค่ะอันนี้ใหญ่ของแท้นะคะ
โอ้ย
<laughs> อันนี้ก็แม่เจ้าภาพใหญ่เลยนะจ๊ะนี่อันนี้ใหญ่จริงๆจ้ะนี่ <laughs> เป็นแม่ของเจคาร่านะจ๊ะนี่
งานนี้จะขาดไม่ได้กับ เจ้าภาพใหญ่
ขาดจะพาไม่ได้บ่
<laughs> อ๋อ เนี่ยก็จัดข้าวต้มใส่เข่งอยู่ด้วยจ้ะนี่ อ๋อวันนี้ แม่กับน้องสาวทำไมมาตรีมสีชมพูตรีมสีเขียวเนาะนี่ ตรีมสดใสเลยเด้อจ้ะนี่
อันนี้ได้กี่ชุดเนี่ย
อันนี้ร้อยหนึ่งอันนู้นแปดสิบแม่
แปดหรือเจ็ด
จ้ะ ได้ร้อยแปดสิบชุดจ้ะ แต่ว่าขนมจีนก็ยังเหลืออยู่เลยแม่ไม่มีน้ำยาน้ำยาหมด
เออคันอันไม่เหลือก็ไม่เหลือกันนะเลยถ้าเขากินก็ได้
จ้ะ
เขาไม่ทำอีกนี่ตอนน้ำยา
ก็มันต้องทำตั้งโต๊ะอยู่แล้วแม่เดี๋ยวเขาก็ทำอีกจ้ะ
ตั้งตรงนี้แล้ว
โอ้
เพราะว่าต้องทำตั้งโต๊ะอยู่ได้
อันนี้อันนี้เอาเฮ็ดให้คนแจกให้เขาเจ้า
นั่นแหละแม่
โอ้ เดี๋ยวจะลม
ลมพัดตึง
หนาว หนาว
นี่ก็ญาติพี่น้องก็พาออกไปเตรียมตักเนื้อตักอะไรอยู่ข้างนอกเลยเด้อจ้ะไปทำก้อยเนื้ออะไรด้วยเด้อจ้ะเพื่อที่จะมาใส่กับ ชุดอาหารนี่เด้อจ้ะ ข้าวต้มมีสองแบบนะแม่เนาะ
สองแบบจ้ะ
เป็นข้าวต้มอะไรนะที่ว่าพี่แกว่า
เขาเรียกข้าวต้มมัดอันนึงจ้ะเนี่ยเป็นมัดก็ข้าวต้มพัดจ้ะ
จ้ะ
แต่ตอนนี้เขาเรียกอะไรข้าวปุ่น
ต้มหัวหอก
ข้าวต้มหัวงอกแบบไหนไม่รู้
หัวก่อนมะพร้าว
ผมว่าไม่มีมะพร้าวนะแต่ไม่รู้ทำไมเขาเรียกแบบนี้
นั่นแหละจ้ะนี่คลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะเพราะว่าแม่ก็น้องก็กำลังใส่เสร็จแล้วก็เตรียมใส่เข่งเอาวางไว้แล้วนะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ แล้วก็ช่วยดูโฆษณาให้กับพี่โยเพื่อทำเพื่อที่จะทำให้พี่โยมีรายได้นะจ๊ะพี่โยก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยจ้าพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
จ้า
แมรี่ก็รัก เอฟ ซี เหมือนเดิมจ้าสวัสดีจ้า